10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
สวัสดีครับ พบกับผมพุทธิพงศ์อุตรศรีวันนี้ มีสาระดีๆที่จะมาแนะนำตอบข้อซักถามเพื่อนๆหลายคนที่สอบถามเข้ามา สาระวันนี้ผมจะนำเสนอเกี่ยวกับแนะนำเกี่ยวกับเรื่องของการบันทึกภาพเคลื่อนไหวหรือภาพวิดีโอหน้าจอโทรศัพท์ ทั้งระบบ ไอโฟน หรือ iOS และระบบปฏิบัติการ Android โทรศัพท์หากเราใช้ให้ประโยชน์และคุ้มค่า ก็จะเกิดประโยชน์สูงสุด แต่ผมเชื่อว่าหลายท่าน มีโทรศัพท์เกือบกันทุกคน แต่เรายังไม่สามารถใช้ออปชันหรือตัวเลือกต่างๆในระบบโทรศัพท์ ให้เกิดประโยชน์คุ้มค่ามากที่สุดสำหรับวันนี้ประโยชน์อย่างหนึ่งที่จะหลายคนไม่รู้คือการบันทึกภาพหน้าจอ ทั้งภาพนิ่งและภาพเคลื่อนไหว แต่สำหรับวันนี้ผมจะแนะนำเฉพาะในเรื่องของการบันทึกภาพเคลื่อนไหวหรือบันทึกวิดีโอหน้าจอ เพื่อใช้ประโยชน์ในการติดต่อสื่อสารกับเพื่อนๆ และโดยเฉพาะในยุคปัจจุบันช่วงปัจจุบันในสถานการณ์โควิด ให้น้องๆลูกๆนักเรียนครู รวมทั้งการข้าราชการที่จะต้องทำ I.O. เสนอต่อผู้บัญชา หรือเพื่อนๆบอกกล่าวถึงกัน เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับในระบบปฏิบัติการ ไอโฟน หรือ iOS ให้เราใช้นิ้วสไลด์ขึ้นด้านบน ก็จะพบข้อความพบสัญลักษณ์ของวงกลมสีขาว วิธีใช้นะครับ วิธีใช้ ย้ำนะครับ ระบบ ของ iPhone หรือ iOS วิธีการใช้คือเราใช้นิ้ว สไลด์ขึ้นข้างบนจากล่างขึ้นบนก็จะเห็น สัญลักษณ์วงกลมแล้วให้เรา ใช้นิ้วแตะค้างประมาณ 2 วินาที แตะค้างตรงวงกลมสีขาว ก็จะขึ้นข้อความคำว่าการบันทึกหน้าจอ ส่วน ตัวล่างก็จะเป็นบันทึกคำว่า เริ่มบันทึกตัวสีขาว แล้วตัวข้างล่างลงมาอีกก็จะเป็นรูปไมค์ ไมค์ก็จะมีคำว่าไมโครโฟนแล้วก็ปิด ทีเนี้ย เราก็ให้เราไปแตะที่คำว่า ตรงรูปไมโครโฟนสีขาวให้ขึ้นสีแดง แล้วก็จะมีข้อความเปลี่ยนว่า ไมโครโฟนเปิด ย้ำนะครับ ให้เราแตะตรงที่รูป ไมโครโฟนซึ่งเป็น รูปสีขาว เพื่อให้ตรงรูปไมโครโฟนขึ้นเป็นสีแดง สาเหตุก็เพราะว่าเพื่อ การบันทึกไมโครโฟน และวิดีโอให้มีทั้งภาพและเสียง เพราะหากเราไม่แตะ ให้เป็นสีแดง ก็หมายความว่าตรงรูปไมค์ก็ยังคงเป็นสีขาว การบันทึกก็จะมีเพียงการบันทึกเฉพาะภาพ เท่านั้น แต่หากเราต้องการ เสียงพร้อมกับภาพเราก็ต้องแตะตรงที่ไมค์ให้ รูปไมค์ให้เป็น ขึ้นเป็น สีแดง จากนั้นก็เริ่มกดคำว่าเริ่มบันทึก กดเริ่มบันทึกมันก็จะบันทึกอัตโนมัติ คือการบันทึกเนี่ย มันไม่ใช่การถ่ายภาพนะครับ มันไม่ใช่การถ่ายภาพ ไม่ใช่การถ่ายภาพทั้งหมด แต่ว่าเป็นการถ่ายเฉพาะ หน้าจอโทรศัพท์ เพื่อให้ดูง่ายและก็ชัดเจน เพราะหลายท่านที่ผ่านมาส่วนใหญ่ก็จะ วิธีการใช้ส่วนใหญ่หลายคนที่ใช้ไม่เป็นก็จะ ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันต่างๆมาทำให้เปลือง สิ้นเปลืองพื้นที่ในโทรศัพท์ ซึ่งโทรศัพท์บางรุ่นบางคนมีน้อยอยู่แล้ว ก็ทำให้พื้นที่นั้นขาดหายไป แล้วก็แอปพลิเคชันต่างๆส่วนใหญ่ก็จะมีการโฆษณาแล้วก็มีการขาย หรือเราซึ่งเราจะต้องซื้อ ดังนั้น การบันทึกหน้าจอทั้งระบบปฏิบัติการ iOS หรือ iPhone และ Android เราไม่จำเป็นต้องไปซื้อ หรือดาวน์โหลดแอปพลิเคชันต่างๆ เพียงแต่เรา ใช้ตามที่ผมว่าเนี่ยบันทึกหน้าจอวิดีโอหน้าจอ เป็นการบันทึกที่ แอป หรือ option ที่มันมากับโทรศัพท์อยู่แล้ว คือเป็นฟรีอ่ะเป็นฟรี ก็สามารถใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ดีกว่า แอปพลิเคชันอื่นๆ ที่เราดาวน์โหลดมา เดี๋ยวมาต่อกันนะครับ หลังจากที่เราบันทึกเสร็จกดบันทึกเสร็จมันก็จะบันทึกหน้าจอโทรศัพท์ แล้วเราก็จะกด ไล่เรียงตามที่เราต้องการที่จะนำเสนอให้เพื่อนๆดู ยกตัวอย่างเช่นในเรื่องของ เราต้องการแชร์ตำแหน่งนะเราต้องการแชร์ตำแหน่ง เราอาจจะกดนี้ก็ได้ นี่ยกตัวอย่างนะ เป็นตัวอย่างเราก็อาจจะกดนี่แชร์ตำแหน่งเพื่อนๆให้เห็นได้เข้าใจบางคนว่าอ้าวทำยังไง แชร์ตำแหน่งไม่เป็นต้องกดยังไงบางคนอาจจะแค่ถ่ายภาพหน้าจอส่งไปแล้วไม่เข้าใจเพราะเป็นภาพนิ่ง แต่ถ้าเราเป็นภาพเคลื่อนไหวหรือภาพวิดีโอส่งให้เพื่อนดูก็จะเข้าใจง่าย นะครับนี่คือตัวอย่างนะครับตัวอย่าง แล้วก็ส่งให้เพื่อนๆนะครับ นี่คือตัวอย่าง นี่แล้วนี่หรือจะไป ใช้ในแอปพลิเคชันอื่นก็ได้นะครับ บอกว่าเพื่อนเป็นมีข้อความมีเหตุการณ์อะไรยังไง มีเหตุการณ์อะไรยังไงบ้าง ในโทรศัพท์มีข้อมูลมีข่าวสารอะไรบ้างเงี้ยเราก็มาสามารถทำให้เพื่อนดูได้นะครับ เพราะภาพเคลื่อนไหวมันจะดูเข้าใจง่ายเพราะเป็นภาพต่อเนื่อง เข้าใจง่ายดีกว่าภาพนิ่ง ภาพนิ่งจะต้องมีการ อธิบายคือเขียนข้อความไปด้วย แต่ถ้าเรา ไม่อยากพิมพ์ไม่อยากเขียนก็ ใช้ระบบอัดวิดีโอ แล้วก็คุยไปด้วยเงี้ยจะได้สะดวกนะครับ นี่คือตัวอย่าง ของการบันทึกวิดีโอหน้าจอของในระบบปฏิบัติการ iOS หรือ iPhone ใช้ได้หลายอย่างครับ หลังจากนั้นเราก็นำมา อาจจะไปตัดต่อในแอปอะไรต่างๆที่เราถนัดแต่ละคนไม่เหมือนกันนำไปใช้ได้ หลังจากนั้นก็จะ ตอนนั้นเราก็จะมาเซฟนะครับกดแล้วก็ ขั้นตอนสุดท้ายก็เป็นเรื่องของการเซฟ หรือ กดบันทึกนะครับ กดหยุดบันทึก กดหยุดบันทึกก็เราก็มากดตรงที่คำว่า หยุดบันทึก เห็นไหมอยู่ข้างล่าง หรือหากขณะที่เราค้นหานะครับหากเราค้นหา อยู่ในระหว่างที่เรา กระจายหรือเสิร์ชข้อมูลให้กับ คนอื่นๆแล้วก็มาแตะข้างบน แตะข้างบน iPhone นะครับ ข้างบน iPhone แล้วก็ หลังจากแตะด้านบนของ iPhone ก็จะปรากฏข้อความขึ้นว่าการบันทึกหน้าจอ แล้วก็จะถามว่าหยุดบันทึกหน้าจอหรือไม่ ส่วนด้านล่างก็จะมีคำว่า ยกเลิก แล้วก็คำว่าหยุด ให้เรากดคำว่าหยุดนะครับ ให้เรากดคำว่าหยุด ซึ่งอยู่ด้านช่องด้านขวา หลังจากนั้นวิดีโอหรือภาพถ่ายที่เราถ่ายวิดีโอหน้าจอก็จะบันทึกไปยังโฟลเดอร์ที่เราต้องการให้เซฟหรือโฟลเดอร์ที่เราต้องการให้บันทึก ซึ่งอย่างของผมนี่ก็จะบันทึกหรือเซฟไว้ในแอป Photo หรือแอปรูปภาพ จากนั้นก็หลังจากที่เราเซฟไว้แล้ว เราก็สามารถนำไปแชร์หรือส่งต่อไปยังกลุ่มเพื่อน หรือส่งให้เพื่อน หรือใช้ในการเรียนการสอน หรือใช้ประโยชน์อีกต่อๆไป ซึ่งแค่นี้ก็ถือว่าเป็นอันสิ้นสุดสำหรับการจบการบันทึก หรือถ่ายภาพวิดีโอหน้าจอของ iPhone หรือ iOS แล้วครับสำหรับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงแค่นี้ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ